ในยุคที่เรื่องสุขภาพกลายเป็นเรื่องใหญ่สำหรับทุกคนนะครับ เราก็พยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับร่างกายกันใช่ไหมครับ และจะบอกว่าคำตอบเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ไกลตัวเลยครับ อยู่ในสุดยอดธัญพืชจากภาคใต้บ้านเรานี่เอง ที่ชื่อว่าข้าวสังข์หยด คือสมัยนี้เนี่ยเราไม่ได้อยากแค่แข็งแรงเฉยๆนะครับ แต่เราอยากมีเหมือนเกราะป้องกันจากธรรมชาติเลยที่จะช่วยเราจากสารพัดโรคในยุคนี้ ซึ่งการดูแลตัวเองแบบธรรมชาติเนี่ยก็เลยกลายเป็นเทรนด์ที่ฮิตมากๆ เพราะใครๆก็อยากจะพึ่งพายาให้น้อยที่สุดจริงไหมครับ ทีนี้คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วไอ้เกราะป้องกันที่ว่าเนี่ยเราจะสร้างมันขึ้นมาด้วยวิธีธรรมชาติได้ยังไงกันล่ะ เพื่อให้ร่างกายเราพร้อมสู้กับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่มันมีเยอะเหลือเกินในสมัยนี้ และคำตอบก็อย่างที่เกริ่นไปครับ มันอาจจะซ่อนอยู่ในมรดกจากพื้นดินแดนใต้ของไทยเรานี่เอง เอาละครับ เรามาทำความรู้จักกันให้ลึกซึ้งกว่านี้กับข้าวสังข์หยด สุดยอดธัญพืชที่บอกเลยว่า ไม่ใช่แค่ข้าวธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือสมบัติล้ำค่าที่ได้รับการคุ้มครองเลยทีเดียว แล้วข้าวสังข์หยดนี่มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองแท้ๆของจังหวัดพัทลุงเลยครับ จุดเด่นของมันที่เห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยก็คือ สีนี่แหละครับ จะออกแดงๆ อมม่วงๆ รสชาติก็จะหวานนิดๆ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือคุณค่าทางโภชนาการนี่ อัดแน่นมาแบบเต็มๆเลย เรื่องราวของข้าวพันธุ์นี้ก็น่าสนใจมากเลยนะครับ คือมีการปลูกกันในพัทลุงมาเป็นร้อยๆ ปีแล้ว แต่จุดพีคจริงๆ เนี่ย เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ ตอนที่ข้าวสังข์หยดสร้างประวัติศาสตร์ กลายเป็นข้าวพันธุ์แรกของโลกเลยนะ ที่ได้การรับรอง จี ไอ หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ซึ่งไอ้เจ้า จี ไอ นี่มันก็เหมือนเป็นตราประทับการันตีเลยว่า นี่แหละคือของแท้คุณภาพดีที่สุดจากแหล่งกำเนิดจริง ๆ และนั่นก็ทำให้ทุกวันนี้ข้าวสังข์หยดได้รับการยอมรับว่าเป็นสุดยอดอาหารเพื่อสุขภาพไปเลยครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาลองสวมบทเป็นนักวิทยาศาสตร์กันสักหน่อย มาเจาะลึกลงไปดูกันเลยดีกว่าว่า ในเมล็ดข้าวสังข์หยดเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ ถึงได้พิเศษขนาดนี้ หัวใจหลักๆของมันเลยนะ อยู่ที่สารต้านอนุมูลอิสระ สาม ตัวเก่งครับ ตัวแรกเลยแอนโทไซยานิน ก็คือสารที่ทำให้ข้าวมีสีแดงๆ เข้มๆเนี่ยแหละครับ ตัวนี้จะช่วยลดการอักเสบแล้วก็ปกป้องเซลล์ของเรา ตัวที่ สอง แกมมาโอไลซานอล ตัวนี้จะเข้าไปต่อสู้กับความเสียหายของเซลล์แบบตรงๆเลย และตัวสุดท้ายกาบาหรือกาบา อันนี้ก็เด็ดไม่แพ้กัน นอกจากจะดีต่อร่างกายโดยรวมแล้วนะ ยังช่วยเรื่องการทำงานของสมองด้วย สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ นอกจาก สาม ฐานเสือนั่นแล้ว ยังมีกองทัพวิตามินกับแร่ธาตุอีกเพียบเลย อย่างวิตามิน E โอ้โห สูงมาก ช่วยเรื่องผิวพรรณให้อ่อนเยาว์ แล้วก็มีวิตามิน B รวม อันนี้เหมือนเป็นน้ำมันชั้นดีให้สมองกับระบบประสาทเลยนะ ช่วยเราไม่เพลียไม่อ่อนล้าง่ายๆ แถมยังมีแร่ธาตุสำคัญสำคัญทั้งธาตุเหล็ก โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส คือเรียกว่าเป็นสิ่งที่ร่างกายเราขาดไม่ได้เลยครับ ทีนี้มาดูจุดที่แตกต่างแบบชัดๆเลย ถ้าเราเอาไปเทียบกับข้าวขาวที่เรากินกินกันอยู่ทุกวันนะ ข้าวสังข์หยดเนี่ยมีใยอาหารสูงกว่าแบบคนละเรื่องเลยครับ ซึ่งใยอาหารพวกนี้ไม่ได้แค่ช่วยเรื่องขับถ่ายเรื่องระบบย่อยอาหารนะ แต่หน้าที่สำคัญมากๆของมันเลยก็คือช่วยลดเจ้าคอเลสเตอรอลตัวร้ายหรือ แอล ดี แอล ซึ่งก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันเป็นตัวการสำคัญของโรคหัวใจกับหลอดเลือดเลยนะครับ โอ้โห ประโยชน์เยอะขนาดนี้ คำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะเอาของดีๆ แบบนี้ มาอยู่บนจานอาหารที่บ้านเราได้ยังไงล่ะ มาดูกันครับ มีเคล็ดลับง่ายๆ แค่ สาม ขั้นตอนเองครับ ที่จะทำให้เราได้กินข้าวสังข์หยดที่อร่อย แล้วก็ได้ประโยชน์เต็มๆ หนึ่งเลยตอนเลือกซื้อ ให้เลือกแบบที่เป็นข้าวกล้องหรือข้าวซ้อมมือนะครับ ที่ยังไม่ได้ขัดสีขาว เพราะสารอาหารจะยังอยู่ครบ สอง ก่อนจะหุงเอาไปแช่น้ำไว้ก่อนสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาที และ สาม ตอนหุงก็กะน้ำให้พอดีพอดี ข้าวจะได้นุ่ม แล้วร่างกายก็จะดูดซึมสารอาหารได้ดีที่สุด ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ แล้วจะกินกับอะไรดีล่ะ คำถามนี้ตอบง่ายมากบอกเลยว่าข้าวสังข์หยดเนี่ยเข้ากันได้ดีกับอาหารไทยสารพัดเมนูเลยครับ โดยเฉพาะอาหารใต้รสจัดจ้านอย่างแกงไตปลาเนี่ยโอ้โห สุดยอดมาก หรือจะเอาไปทำข้าวคลุกกะปิหอมๆ ข้าวยำสมุนไพรแบบ healthy healthy หรือแม้แต่ทำเป็นข้าวต้มร้อนๆตอนเช้าก็อร่อยแล้ว แล้วก็ได้ประโยชน์แบบเต็มคำเลยครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยก็จะเห็นภาพชัดขึ้นเลยนะครับว่าธัญพืชโบราณอย่างข้าวสังข์หยดเนี่ยจริง ๆ แล้วมันมีคำตอบสำหรับปัญหาสุขภาพของคนยุคใหม่อย่างเราๆซ่อนอยู่จริง ๆ มันเหมือนกับคำพูดที่ว่าการกินข้าวสังข์หยดทุกวันเป็นวิธีง่าย ๆ ที่จะทำให้เรามีสุขภาพดี แล้วก็ห่างไกลจากโรคเรื้อรัง ซึ่งผมว่ามันจริงมากๆเลยนะ มันคือการลงทุนเพื่อสุขภาพระยะยาวที่ง่ายที่สุดแล้ว แต่ผลตอบแทนที่ได้กลับมานี่โอ้โห ทรงพลังแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายให้เราได้กลับไปคิดกันดูนะครับว่า เอ หรือว่าจริง ๆ แล้วอนาคตของการมีสุขภาพที่ดีเนี่ย มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมล้ำๆเสมอไปก็ได้ แต่อาจจะซ่อนอยู่ในภูมิปัญญาจากอดีต ในสิ่งใกล้ๆตัวที่เราอาจจะเคยมองข้ามไป ก็เป็นได้นะครับ